ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่โรงครัวของโรงพยาบาลโซ่พิสัยนะครับ ข้างๆผมนะครับมีแขกรับเชิญนะครับมาหนึ่งท่านนะครับก็มีเชฟแดนนะครับเชฟแดนขอเชฟแดนนะครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับเชฟแดนนะครับก็เป็นผู้มาร่วมช่วยกับทางโรงพยาบาลโซ่พิสัยนะครับในเรื่องระบบครัวต่างๆนะครับและร่วมช่วยกับอาจารย์
ครับ แล้วก็ข้างๆผมก็เป็นผอ.โรงพยาบาลโซ่พิสัยนะครับคุณหมอสุรพงศ์ครับวันนี้นะครับเราจะทำเมนูอะไรกันเอ่ยครับ
อันนี้ก็จะเป็นตัวอกไก่นะครับผัดขิงนะครับก็เป็นเมนูสุขภาพแล้วก็เป็นเมนูที่กลึงยาด้วยนะครับ
ผัดขิง โอเคงั้นในข้างหน้าผมก็มีวัตถุดิบนะครับเดี๋ยวให้เชฟแดนกับคุณหมอนะครับแนะนำว่ามีอะไรบ้างครับอันนี้คืออะไรเอ่ยนะครับมีอกไก่แล้วก็ผัดขิงก็ต้องมีขิงนะครับขิง นะครับมีอะไรบ้างครับด้านนี้ครับ
ก็จะมี
มีอะไรบ้างเอ่ย
หอมหัวใหญ่นะครับ
ใหญ่
มี
แล้วก็
ข้าวโพดอ่อน
ข้าวโพดอ่อนนะครับในส่วนนี้มีอะไรบ้างครับขึ้นช่าย แล้วก็ต้นหอมนะครับแล้วก็ความเผ็ดมาจากอะไรเอ่ยพริกนะครับโอเคถ้างั้นไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวจะให้เชฟแดนนะครับเริ่มเตรียมนะครับวัตถุดิบมีอะไรบ้างครับ อกไก่ครับยังไงครับ
ก็เบื้องต้นก็จะเป็นตัวอกไก่นะครับที่เราจะนำมาสไลด์สักนิดหนึ่งนะครับสักชิ้นหนึ่ง
ครับโอเคว่าเลยครับ
เราก็จะสไลด์อกไก่นะครับก็เอาหนังออกสักนิดหนึ่งนะครับ ใช้ส่วนที่เป็นเนื้ออกนะครับ สไลด์ดู ตามความ เหมาะสมนะครับชิ้นไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับเพราะว่าหนึ่งก็เป็นผู้ป่วยด้วยนะครับ ก็ดูขนาดปริมาณให้เหมาะสมนะครับก็ประมาณนี้นะครับสามารถเป็นการใช้ได้
โอเค คุณหมอจัด หลังจากอกไก่เสร็จแล้ว เตรียมอะไรเอ่ยนะครับ
ต่อไปก็จะเป็นตัวหอมใหญ่นะครับ
หอมใหญ่หอมใหญ่ฮะหอมใหญ่โอเค วันนี้เราได้รับเกียรติจากเชฟแดนนะครับ ก็เป็นเชฟที่ปรึกษาให้กับโรงพยาบาลให้กับโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารต่างๆวันนี้ก็เป็นเกียรตินะครับ มาทำให้กับโรงครัวของโรงพยาบาลโซ่พิสัย
ก็จะเอียงให้เหมาะสมนะครับขนาดเราก็ ทำการหั่นนะครับ
หั่นขวาง
ขนาดก็เล็กใหญ่ตามคอนเซ็ปต์นะครับอันนี้เนื่องด้วยเป็นอาหารผู้ป่วยก็หั่นให้ชิ้นเล็กนิดนึงนะครับเหมาะสมแล้วก็เผื่อผู้สูงอายุด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับในการหั่นหอมใหญ่
ดี ครับใส่ได้เลยครับต่อไปก็จะมีการหั่นอะไรนะ
ครับ เป็นพริกสไลด์แล้วก็เห็ดหูหนูครับเพิ่มเติม
หั่นขิงครับขิง
ขิงก็อาจจะสไลด์นะครับให้เป็นแผ่นก่อน ก็มีทั้งเป็นขิงเป็นหัวนะครับ หรือว่าจะสั่งสำเร็จแบบเป็นฝอยมาก็ได้นะครับ ที่ความต้องการนะก็จะประมาณนี้นะครับหั่นเป็นเส้นๆแล้วก็จะเตรียมวัตถุดิบก่อนเบื้องต้นให้ครบทุกอย่างก่อนนะครับ
โอเคมีขิงแล้วก็มีอะไรบ้างเอ่ย
ต่อไปเป็นเห็ดหูหนูนะครับ
โอเคเห็ดหูหนูครับ
หูหนูเราก็ดูตรงขั้วมันนะครับ ที่มันเลอะหรือดำแต่ผักทุกอย่างเนี่ยเราล้างแล้วก็แช่ตัว ทำความสะอาดพวกเคมีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ป้องกันแล้วก็หั่นตามขนาดที่ต้องการนะครับ
จริงเห็ดหูหนูเนี่ยเอาไปทำเมนูได้สารพัดอย่างเลยคุณหมอเคยทำเมนูจากเห็ดหูหนูอะไรบ้างครับไข่เจียวเคยไหมครับต้องลองนะครับอร่อยมากผมเคยทำไข่เจียวใส่เห็ดหูหนูแล้วก็ใส่โหระพาคือที่สุดเลยครับมีข้าวโพดอ่อนครับ
ก็หั่นตามขนาดที่เราต้องการอันนี้ก็มีโชว์หั่นไว้แล้ว อันนี้ผมสาธิตหั่นให้ดูเบื้องต้นนิดนึงนะครับ
จริงๆก็สามารถหั่นได้หลายแบบ
ครับ มีทั้งแบบตรงแบบเฉียงนะครับ อยู่ที่อาหารบางครั้งเป็นอาหารไทยก็หั่นแบบไทย อาหารจีนก็หั่นไทยทำอาหารฝรั่งก็ต้องหั่นแบบสไตล์ฝรั่งเป็นรูปแบบ
อยู่ที่รูปแบบของอาหาร
อยู่ที่รูปแบบครับ แค่การหั่นก็เคยมาอบรมไว้ว่าผักชนิดเดียวผมสามารถหั่นได้เป็น10 ถึง 20 แบบเลยนะครับ
สุดยอดเลย
แล้วแต่มุมมองนะครับนั่นคือเทคนิคของเรานะครับ
โอเค มีอะไรบ้างที่หั่นไปแล้วก็ขาดต้นหอมกับขึ้นช่ายครับคุณหมอฝากส่งไป
ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็หั่นได้ ก็ดูเป็นท่อนนะครับให้สวยงามเหมาะสม ตัดหัวตัดท้ายสักนิดนึงนะครับ เพื่อความสะอาด แล้วก็ความสวยงามด้วย อาหารก็ต้องไปควบคู่กัน หน้าตารสชาติความสวยงามนะครับ หั่นแยกก็ได้นะครับ ผมหั่นแยกเป็นอย่างๆ ก็ดูท่อนตามความเหมาะสม เตรียมอุปกรณ์นะครับ เตรียมวัตถุดิบต่างๆ ก็เป็นหัวใจการทำอาหารด้วย เตรียมอาหารได้ดีเท่าไหร่ก็การทำงานยิ่งราบรื่นมากขึ้นเท่านั้นนะครับ
โอเคที่เหลือก็จะเป็น ความเผ็ดเนาะ
ครับผม
ความเผ็ดอาหารพริกไปนิดนึงอ่ะคุณหมอครับ
ญาตหั่นสไลด์สัก2 เม็ดนะครับ ก็พริกที่ทางโซ่พิสัยนี้พริกงามมากครับเม็ดใหญ่
จริงเหรอฮะ
แทบจะเป็นพริกชี้ฟ้าได้เลยครับ <laughs> เราก็หั่นสไลด์สักนิดนึงนะครับ เอาไปใส่ในอาหาร ก็รูปรสนะครับ อาหารอร่อยแล้วก็มี รูปรสที่สวยงามด้วยนะครับ การหั่นที่ดูสวยงามก็จะทำให้อาหารน่าทาน
ผมอยากเพิ่มพริกหวานนะพริกหวานสีแดงหั่นให้หน่อยครับ จริงๆเมนูนี้นะครับถ้าผมมองไปที่ตัววัตถุดิบเนี่ยมันเป็นคำตอบที่เป็นคู่สีจบด้วยตัวมันเองนะครับก็ สีนะครับ มันมีสีน้ำตาลน้ำตาลคู่เขียวเขียวคู่แดงอันนี้คือคอนเซ็ปต์ของกระบวนการทำคู่สีเรียบร้อยแล้วมันมีความงามที่ลงตัวนะครับ
ก็ประมาณนี้ครับตัวพริกหวานก็หั่นแบบเป็นเต๋าง่ายๆก็ได้ครับ ตัดลายสลับกันหั่นได้หลายแบบนะครับ
ก็ในส่วนของตัววัตถุดิบนะครับแล้ว เครื่องปรุงที่ทำให้อร่อยมีอะไรบ้างครับ
ก็เราจะใช้เป็นตัวน้ำมันหอยนะครับ แล้วก็เสริมด้วยจะมีกระเทียมต่างๆนะครับ แล้วก็พวกผักต่างๆนะครับ ก็จะช่วยชูรสให้อร่อยได้นะครับ
อ๋อโอเคถ้าอย่างนั้นไม่เสียเวลานะครับกระทะร้อนหรือยังครับ
เดี๋ยวสักครู่ครับ
คุณหมอเป็นผู้ช่วยได้เลยนะครับ ผมชอบพริกหวานงั้นให้คุณหมอลองหั่นพริกหวานให้ผมหน่อยทั้งหมดเลยอันนี้มีตัวอย่างนะครับคุณหมอเพราะว่ามันมีวันนี้มันมีชามใบใหญ่ก็อาจต้องทำเยอะเหมือนกันตอนนี้นะครับเราอยู่ที่
โอ้
โรงครัวของโรงพยาบาลโซ่พิสัยนะครับฉะนั้นสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นนะครับนี่ก็คือการทำอาหารในโรงครัวอาหารที่ทำวันนี้คือเป็นเมนูไก่ผัดขิงซึ่งเป็นเมนูคนป่วย
หั่นสวยเลยครับ
ใช่ครับ
นะครับเมนูเนี้ยปกติใน1สัปดาห์นี้เสิร์ฟประมาณกี่ครั้งแล้วครับ
ก็ประมาณสัก
3 ครั้งใน1วันมันจะมีการ จัดสำรับอาหารยังไงครับมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็น
แล้วก็มื้อเย็น
โอเคด้านนั้นนะครับกระทะเริ่มร้อนแล้วเนาะก็มีการใส่น้ำมันลงไป
ครับผม ครับ
นะครับลงมาแล้วก็พอน้ำมันเสร็จแล้วก็ใส่เมื่อกี้เชฟแดนใส่อะไรนะครับ
ใส่กระเทียมลงไปนะครับ
โอเค โอเคนี่ได้แล้วครับคุณหมอขอบคุณครับ
หลังจากนั้นก็ ผัดให้พอหอมนะครับขิงใส่ได้ทั้งแบบตามหลังแล้วก็ใส่ก่อนนะครับอันนี้ผมอยากให้มีหอมๆ
อ๋อเพื่อให้กลิ่นมัน
เป็นเทคนิคนิดนึงนะครับในการทำอาหาร
โอ้ดีมากเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมนะครับผัดพริกขิงต้องผัดขิงลงไปเพื่อให้มีความหอมเนาะ
ครับ
โอ้กลิ่นมาเลยครับกลิ่นมาเลยครับ
ครับ เมื่อได้ที่เราก็ใส่ของที่เป็นเนื้อไก่นะครับอกไก่นะครับเป็นส่วนที่สุกยากนะครับ
เนื้อไก่โอเค เนื้อไก่เนื้อไก่นะครับ
ใส่เนื้อไก่ตามลงไปนะครับจานใหญ่ใช่ไหมครับ
โอเค เยอะหน่อยครับโอเคดีเลย
จากนั้นเราก็ผัดนะครับ ให้ตัว เนื้อไก่สุกก่อน
ไฟเป็นไงครับไฟ
ไฟก็ตอนนี้ผมใช้ไฟแรงแต่ก็โอเคอาจจะมีหลายองค์ประกอบเรื่องแอร์ด้วยเรื่องอะไรด้วยก็ทำให้อุณหภูมิก็รอสักนิดนึงนะครับแล้วก็ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆครับไฟก็ดีเตาดีเตาใหม่มากครับใช้งานสะดวกครับเป็นเตา induction นะครับอันนี้ก็เป็นการ ติดตั้งอุปกรณ์นะครับให้ทันสมัยในยุคปัจจุบันด้วยแล้วก็สามารถเป็น Kitchen Studio ได้ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็สวยงามด้วยทำอาหารได้ทั้งไทยจีนฝรั่งนานาชาติอาหารตะวันตกนะครับจากเตาตัวนี้ตัวเดียวทำได้หลากหลายมากครับทันสมัยมากครับสำหรับตัว
สำหรับโรงครัว
Kitchen Studio สำหรับโรงครัว
สำหรับโรงครัวโรงพยาบาลดีมากๆเลยอันนี้ผัดจนไก่จะสุกเลยหรือเปล่าครับ
ครับผัดสักประมาณ 90% นะครับ ให้ใกล้สุกเลยหรือว่าถ้าเราให้ make sure ก็สามารถผัดให้สุกได้เลยครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องปรุงอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวผมปรุงรสชาติไปเลยแล้วกันนะครับ
โอเคเดี๋ยวคุณหมอช่วยครับมีอะไรบ้างบอกเลยให้คุณหมอช่วยหยิบให้
ก็จะเป็นตัวน้ำมันหอยนะครับ
น้ำมันหอยโอเคต่อมาเป็นอะไรครับ
ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะครับช้อนโต๊ะครึ่งต่อไปก็เป็นซีอิ๊วขาวนะครับ
โอเคเดี๋ยวคุณหมอหยิบช่วยเลยครับ โอเคครับคุณหมอหยิบช่วยเลยครับ
ตัว เครื่องปรุงในยุคปัจจุบันเนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับมีทั้งแบบ low sodium นะครับคุณหมอใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็เลือกใช้เครื่องปรุงตัววัตถุดิบที่ดีกับผู้สูงอายุสังคมผู้สูงอายุแล้วก็ทางโรงพยาบาลนะครับก็ประมาณนี้นะครับ
ต่อไปเป็นอะไรเอ่ย
หลังจากนั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตผัดให้เข้ากันสักนิดนึงนะครับ
ผัดต่อ
ให้รสชาติ seasoning ต่างๆเครื่องปรุงต่างๆเนี่ยซึมเข้าไปในตัวเนื้อไก่นะครับ อันนี้อาจจะขออนุญาตใช้เวลานิดนึงครับ
ผมเคยเห็นเทคนิคเนี่ยเวลาเขาทำทอดไอ้เนี่ยผักพวกต่างๆเนี่ยเขาเอาไก่มารวนก่อนเพื่อให้มันเร็วหลังจากนั้นเขาก็ค่อยเอามาผัดอีกรอบหนึ่งอันนี้ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช้ได้ครับก็ ในการทำอาหารจำนวนมากๆก็จะใช้วิธีการนี้ก็ได้นะครับหรือว่าในการทำอาหารจีนเนี่ยก็จะมีศาสตร์หนึ่งเขาเรียกกันเอาไปเหยาน้ำมันนะครับก็คือลักษณะเอาเนื้อไก่หมูต่างๆเนี่ยเอาไปฉ่าในน้ำมัน
อืม อืม อืม
ให้สุกก่อนมันจะนุ่มแล้วก็มาผัดกับข้าวอร่อยแล้วก็สวยงามเขาเรียกเหยาน้ำมันเหมือนสไตล์ทางฮ่องกงทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่านะ อ๋อโอเค แล้วมันก็ทำให้การกระบวนการทำมันสั้นลง
ใช่ครับผม
เพราะว่ากว่าที่จะสุกเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาเนาะ
ใช่ครับ
โอเคโอ้กลิ่นมาแล้วครับ
ก็ตัวอาหารที่เราทำวันนี้ก็ใช้ เครื่องปรุงไม่มากนะครับเพราะว่าเน้นทำให้ผู้ป่วยทำให้แบบไม่ผ่านการสังเคราะห์หรือว่ามีส่วนผสมที่มันมากเกินไปนะครับเน้นทางธรรมชาติให้มันมากนะครับ
เมื่อสักครู่ผมพักไว้กับเมนูเช้าของคุณหมอเนาะมื้อกลางวันนะครับอาหารผู้ป่วยคุณหมอมีอะไรบ้างครับ
กลางวันก็จะเป็นอาหาร เหมือนกันเป็นทั่วไปคือเช้าก็จะเน้นพวกข้าวต้มอะไรเงี้ยง่ายๆเมนูเดียว
ข้าวต้มเนาะ ครับ
แต่ว่ากลางวันก็จะเป็นกับข้าว
กับข้าวเป็นเมนูใหญ่นะ
ก็จะเป็นใช่ครับต้มผัดแกงพวกนี้ครับ
อ๋อครับ
ได้หมดเลยครับ
ครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงมื้อเย็น
มื้อเย็น
ครับมื้อเย็นนี้ปริมาณของแคลอรี่เนี่ยมากน้อยยังไงครับ
มื้อเย็น มื้อเย็นก็จะเบาลงนิดหนึ่ง ครับคือจะเน้นมื้อเที่ยง
ครับ มื้อเที่ยงใช่ไหมครับ โอ้ครับ
โอเค
ต่อไปเป็นอะไรครับ
ขออนุญาตใส่ผักที่เนื้อแข็งนิดนึงนะครับใส่ลงไปครับ
โอเคก็คือกระบวนการทำจะต้องมี ผักที่สุกยาก
ครับใช่ครับ
ลงไปก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็ปรุงแต่งด้วยพวกผักที่เติมกลิ่นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแล้วก็พวกผักใบจะท้ายสุด
โอเค
โดยหลักก็คือผักที่ไว้ตกแต่งหน้าตาให้สวยงามหรือเพิ่มความหอมพวกต้นหอมพวกขึ้นฉ่ายเราก็จะใส่ท้ายสุดครับประมาณนี้
โอเค
เริ่ม มีสีสันนะครับ เดี๋ยวตัว พวกพริกต่างๆนะครับ
เนี่ยพริกหวานครับพริกหวาน
เราก็ใส่ท้ายสุดนะครับ
อืม
นี่ผัดให้ตัว ผักที่มีเนื้อแข็งนะครับหรือสุกยากเนี่ยสุกสักนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ
โอ้เนื้อมันโอเคมากแล้วครับ แนะนำเรื่องของการทำอาหารสำหรับเรียกว่า คุณผู้ชมอยู่บ้าน อะไรที่ทำแล้วแบบง่ายๆนะฮะมื้อเช้าอะไรเงี้ยสมมติว่ามื้อเช้า
มื้อเช้าก็ผมแนะนำเป็นพวก ไข่แล้วกันนะครับ
อืม
แต่คราวนี้เรานำมาประยุกต์ให้มันหลากหลายขึ้นเช่นจากไข่ธรรมดาเนี่ยทานแต่ไข่ดาวก็อาจจะเบื่อ
ครับ
อาจจะเป็นตัวลักษณะเป็นโอมาเลตเป็น scramble นะครับเป็นไข่คนนะครับแบบฝรั่งสักนิดนึงใส่เกลือใส่พริกไทยใส่นมสักนิดนึงนะครับใส่เนยปรุงรสชาติเพิ่มความหอมอันนี้ผมก็มีเคล็ดลับ
อ่าอ่า
อยากจะให้ใส่ผักขม spinach เข้าไปด้วย
อ๋อโอ้ดีมันทำให้รู้สึกว่ามันมีสีเข้าไปนะครับ
ทั้งสีสวยเหลืองเขียวตัดกันแล้วก็ได้คุณประโยชน์ที่มากครบถ้วนในมื้อเดียวได้ทั้งนมได้ทั้งไข่ได้ทั้ง
เออคุณประโยชน์มากเลย
จากผักขมในมื้อเดียวจบแบบง่ายแล้วก็สะดวกในมื้อเช้านะครับ
โอเคดีเลยเพราะว่าผมเห็นเมนูโรงพยาบาลที่คุณหมอพูดสักครู่เนี่ยก็คือเป็นข้าวต้ม
ข้าวต้ม
ส่วนมากเขาก็ตอกไข่ใส่
ใช่ครับ
นะแต่ว่าถ้าสามารถประยุกต์ เป็นอาหารเช้าของโรงแรมเนาะที่เราไปเห็นพวก scrambled egg หรือว่าเป็นไข่คนอะไรเงี้ยที่โรงพยาบาลมีไหมฮะ
อย่างครับ
นั่นนะฮะนี่คือใช่เลยครับ สามารถเอาเทคนิคนี้มาสามารถที่จะทำให้เป็นเมนูเสิร์ฟแบบโรงแรมแต่อยู่ในโรงครัวได้นะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยอ่ะถัดมามีอะไรบ้างครับ
หลังจากนั้นก็ ปิดท้ายแล้วครับเราก็ใส่ตัว ผักที่ค่อนข้างเนื้ออ่อนนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นพระเอกนะครับผมเพิ่มเติมจากการผัดรอบแรกไปแล้วก็เป็นขิงนะครับ
โอเค
แล้วก็เป็นหอมใหญ่นะครับ
หอมใหญ่ตอนนี้มันก็ สีมันก็ยังดูแห้งๆอยู่นะฮะก็จะเป็นออกสีน้ำตาลสีขาว
ครับผม จะไล่ๆแล้วครับ
นะครับตอนนี้ก็ขาดอยู่อีกสามสีนะครับก็น้ำตาลคู่เขียวเขียวคู่แดงนะฮะ ซึ่งคอนเซ็ปต์ของมันมันออกมาชัดเจนมากครับ เยอะๆหน่อยครับผมชอบ
ก็จะประมาณนี้เสริมความ
ความเผ็ดหน่อย
เผ็ดสักหน่อยหนึ่งนะครับด้วยพริกขี้หนูแบบไทยๆนะครับ
โอเค
ตัดกัน
อืม
หลังจากนั้นก็ขออนุญาตผัดสักนิดนึงนะครับ
โอ้โหกลิ่นมาเลยครับเป็นไงครับคุณหมอกลิ่นดีไหมฮะ
เจริญเจริญจมูกมากเลยครับ
กลิ่นมาเลยครับ ผมจะได้ชิมยังครับเนี่ยผม
ใกล้แล้วครับ
เตรียมแล้วนะครับ
หลังจากนั้นเราก็ปิดท้ายนะครับด้วย ผักใบเขียวนะครับ ตัวเนื้อผักเนี่ยหอมใหญ่เนี่ยสามารถทานสดได้พริกหวานก็สามารถทานสดได้นะครับ
อืม
ก็วางแผนในการทำอาหารให้มัน balance กันนะครับผักสดผักแห้งผักไหนทานได้ก็จะดูน่าทานขึ้นนะครับ
โอ้ดีมากเลยเชฟแดนปกติอยู่กรุงเทพบินมาเพื่อทำอาหารให้กับโรงครัวโซ่พิสัย
ครับผม
โอ้สุดยอดมากเลยครับคุณหมอ
ครับ
อย่างนี้คุณหมอ ครั้งต่อไปนะครับต้องนำเชฟดังๆจากกรุงเทพนะครับ มาปรุงอาหารที่โรงครัวโซ่พิสัยนี้นะครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับ
ต้องให้คนป่วยมาปรุงเองด้วยนะ
ถูกต้องครับมันถึงจะสนุกครับ ว้าว พูดเลยแค่นี้ ให้คนอื่นลองดู ว้าว โอเคไหมครับฝีมือแม่นมากครับ ฝีมือดีมากนะครับเชฟแดน
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวเมนูนะครับเดี๋ยวผมตักใส่จานใหญ่ๆให้นะครับ
เดี๋ยวผมจะเป็นคนทำให้สวย
โอเคครับ
โอเค วางเนี่ย นะครับวิธีการทำอาหารให้สวยนะครับโอเคมาดูแล้วล่ะครับว่าอาหารโรงครัวของโรงพยาบาลพุทธวิสัยจะสวยได้อย่างไรนะครับ ก็ถ้าเรามีจานก็ภาชนะตักลงไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมีเทคนิคบอกนะครับว่าอาหารเนี่ยมันต้องมีการทำโฟกัสครับคุณหมอ อาหารใส่ ให้มันเต็มภาชนะไปก่อนนะครับ โฟกัสความสวยเนี่ยเทคนิคในการทำนะครับก็ ลงอาหารประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็อาหารประมาณนี้นะครับวิธีการสื่อสารอาหารนะครับก็คือง่ายสุดเลยก็คือว่าอันดับแรกคือเราเลือกภาชนะจานรีเพื่อจะเปิดหน้าให้กว้างเพื่อเปิดหน้ากว้างเสร็จแล้วนะครับก็จะเห็นอาหารอยู่ สามคู่สีนะครับ มีขาวขาวคู่เขียวเขียวเขียวคู่แดงนะครับแล้วก็เขียวคู่กับน้ำตาลอันนี้เป็นโฟกัสของอาหารทีนี้อาหารจานผัดนะครับสีมันจะเรียกว่าอะไร กระจายนะครับวิธีการที่จะทำให้มันดูโฟกัสกลุ่มนะครับง่ายสุดเลยก็คืออันดับแรกเลยนะครับถ้าผัดเสร็จแล้วเนี่ยให้จัดการเรื่องของทำสีใดสีหนึ่งนะครับให้มันเป็น center ให้ได้นะไม่งั้นแล้วความเป็นการทำโฟกัสจะไม่เกิดขึ้นฉะนั้นผมเห็นอยู่3สีนี้นะครับผมสามารถจัดการเขียวได้เลยนะครับผมก็หยิบเขียวนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคในการสร้างโฟกัสในเรื่องของอาหารที่มันดู กระจายนะครับ อันนี้คือเป็นการสร้าง จุดนะฮะจุดดึงดูด มันมีสีเดียวก่อนหลังจากนั้นก็เป็นการกระจายสีในการทำอาหารอีกอันหนึ่งนะครับเขาบอกว่าให้จัดการเรื่องของแพงไว้ข้างบนแล้วกระจายนะครับเราพยายามดูว่ามันมีไก่อยู่นะฮะถ้ามีไก่ตรงไหนที่มันดูไม่เห็นไก่แล้วก็ใส่ลงไปเพื่อให้มีการกระจายไก่เกิดขึ้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็หลักๆก็มีอยู่ประมาณนี้ครับคุณหมอคือในการทำอาหารให้สวยนะครับหนึ่งคือถ้าอาหารมันมีสีสันเยอะต้องสร้างโฟกัสหนึ่งโฟกัสให้ได้แต่ถ้าอาหารนั้นมันมีสีอยู่2สีโฟกัสมันจะรวมตัวกันอันที่2คือของแพงต้องอยู่ข้างบนหรืออยู่ที่ชัดเจนที่สุดนี่คือเป็นหัวใจในการทำอาหารนะครับอาหารในโรงครัวโรงพยาบาลที่ทั่วๆไป ก็สวยแบบโรงแรม5ดาวได้คุณหมอเป็นไงครับดูน่าทานไหมครับ <laughs>